หอคอยพุทธสีชมพูสูง 17 ชั้น รอบอาคารมีมังกรขนาดมหึมาเลื้อยพันจนไปถึงยอดฟ้า สัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ ความมั่งคั่ง และการปกป้องคุ้มครอง
อันนี้นะคะเราต้องใช้เลนส์วายมากๆถึงจะเห็นทั้งตึกนะคะ แต่ว่า อาคารนี้ก็ไม่เห็นหัวมังกรค่ะ ต้องดูจากด้านบนนะคะ เป็นที่ drop รองเท้านะคะ ไม่อนุญาตให้เอารองเท้าขึ้นไปนะคะ นี่เป็นบันไดขึ้นนะคะ มีภาษาหลายภาษาเลยนะคะ ตรงนี้จะเริ่มเข้า ก้นมังกรตรงนี้เป็นพญาราหูนะคะ ราหูอมจันทร์เข้าไปข้างในนะคะ
ตามความเชื่อการเดินลอดท้องมังกรเพื่อขึ้นไปยังยอดตึก เปรียบเสมือนการทดสอบ ของชีวิต ก้าวข้ามอุป